12 ล้านบาท ที่มีการโอนให้กับสีกาในประเทศไทยในครั้งแรกนั้น มีการบรรจุวัตถุประสงค์ไว้โดยชัดเจน ไม่ใช่เป็นการโอนให้โดยเสน่หาแต่อย่างใด ไม่ได้มีการวางแผนว่าจะเอาเงินนั้นเข้าบัญชีของพระอาจารย์เป็นการส่วนตัว หรือมีการยักยอกเงินหรือฟอกเงินในต่างประเทศ พยานหลักฐานที่สำคัญก็คือเงินจำนวนดังกล่าวนั้น ได้มีการโอนเข้าบัญชีของมูลนิธิมีตราสามในการจัดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไม่มีความกังวลอะไรใจ ทุกอย่างที่ท่านพูดเนี่ยราบเรียบปกติดีเหมือนท่านสอนธรรมะตามปกติ อาจารย์ก็มีการถามนะถ้าก็ถามว่าอาจารย์สงสัยประเด็นไหนไหมอยากจะแบบยังสงสัยอะไรอยู่อาจารย์ก็ถามท่านก็ตอบได้ทุกประเด็นแล้วอาจารย์ฟังดูมันก็มีมูลตามที่ท่านพูดแต่อาจารย์ก็ไม่ได้วางมูลที่เขาโจทย์กันนะว่าสีกาซึ่งตอนแรกอาจารย์ฟังอ่ะคนก็พยายามปั่นกระแสว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์โอนเงินให้กับสีกาเป็นลักษณะของชู้สาวอ่ะแต่ปรากฏว่าวันนี้อาจารย์ไปออกรายการโหนกระแสมาทนายความก็เป็นคนพูดเองว่าเขาก็ปฏิเสธเองว่าทนายความของผู้หญิงที่อยู่ที่เยอรมันก็เป็นคนพูดเองว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องชู้สาวไม่ได้มีเรื่องนั้นเลยเนี่ยเห็นไหมสุดท้ายแล้วกระแสโซเชียลก็ตีกันไปว่าเป็นเรื่องชู้สาวแต่สุดท้ายทางนั้นก็เป็นคนพูดเองว่าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องชู้สาวกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่ได้มีเรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียวแต่แค่รู้สึกว่ามันเป็นการฉ้อฉลฉ้อโกงโยนกันไปโยนกันมาในเรื่องของความผิดในเรื่องของเงิน